จำ ไอปูเฉฉวนก็ไม่ค่อยจะมีเลยเนาะ มีนเนี่ยสะใจอะไรเนี่ย อย่าไปทำสิลูก
ทำแล้วขอบคนอื่นเลย
อืม
ไม่เหลืออย่างนั้นนะ
ฮะ
ไม่เหลืออย่างนั้นอ่ะ
อะไร
เขาเรียกสระน้ำได้
เป็นน้ำหมด
สระน้ำ
<laughs>
อ๋อเม
มีนอย่านะลูก
น
ไม่เอานะลูกนะ
มันเหลืองอะเมน มันคืออะไรอะเมน
ถามมาได้มาคือเบียร์มั้ง น้องมีนตำรวจมาลูก น้องมีนชอบคุณตำรวจใช่ไหมคะ
เกลียด
อุ๊ยเกลียด ชอบลุงตู่ไหมคะ
เกลียด
โอ้เกลียดเลยเหรอลูก ไม่เอาสิทุกคนเขารักลุงนะ น้องมินก็ต้องรักลุงนะลูก
คนเขาเกลียดกันอ่ะ
เดี๋ยวแม่จะไปดูตรงนู้นสิ เอ๊ะ ตรงนั้นมีเซเว่นหรือเปล่า ใช่เซเว่นไหมอ่ะ
เดี๋ยวก็ปิด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูกัน
ปิด
ไม่ปิดหรอกลูก ไม่เซ็ต
เฮ้ยดูดิ
อะไร อุ๊ย โอ้ สวยอ่ะ
เอาเอาไว้พื้นสิ
นี่
เอาไว้พื้นมันจะได้สวยไง
อ่ะ เอาไปฝากแมว สวย
มันจะไว้พื้นสิ ฝากโชว์ให้โชว์มันกิน ไม่เอาไว้พื้นเลย ฮะ ไม่เอาไว้พื้น เอาไว้พื้น เราจะบอกนี่ถ่ายรูป
อะไรอะล
อะไรขอูงมีน
ก <laughs> อะไรอะลูก ลูกจ๋า เนี่ยตรงเนี้ยมีเซเว่นเจ็ด
เกมไปเล่นโรบอก
ตรงเนี้ยเปิดอยู่นะ
เออบอก
เออ เดี๋ยวเดินไปดูกันปะ อ้าว ทำไมไม่ชัดอ่ะ ต้องกดเหรอ?